สวัสดีครับ ผมอาราม ชวเจริญพันธ์ครับ ผู้นำกลุ่ม LIFE วันนี้ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่มีโอกาสได้เปิดลิงก์นี้อยู่ อยากให้ดูให้จบเพราะเชื่อไหมครับว่าเวลาแค่นี้นะครับเพื่อนๆ ลิงก์นี้เคยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผมมาแล้วครับ มันน่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับ เพราะย้อนไปเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วชีวิตผมเนี่ยยังไม่มีอะไรเลย จนวันนี้ผมสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับผมเลยอยากจะขออนุญาตแนะนำเครื่องมือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปตลอดกาลครับ Legacy เปิดตำนานอย่างยิ่งใหญ่ก้าวสู่ยอดธุรกิจกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทในปีแรก ถือว่าเป็นสถิติของอุตสาหกรรมเครือข่ายไทย ไม่เคยมีบริษัทเครือข่ายไหนสามารถทำสถิตินี้ได้มาก่อนเลย กับงานเปิดตัวของบริษัทที่ยิ่งใหญ่ มีคนร่วมงานหลายหมื่นคนบริษัท Legacy ถูกนำโดยคุณวันโชติกวัน ผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จทั้งในธุรกิจเครือข่ายและธุรกิจส่วนตัว กับการเริ่มต้นด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อย ล้านบาท และลงทุนเพิ่มเติมอีก สามร้อย ล้านบาทในปีแรก เพื่อรากฐานของบริษัทที่มั่นคง และสามารถเป็นธุรกิจเครือข่ายระยะยาวได้จริงระบบ call center ที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ระบบโลจิสติกส์ที่มีระบบการจัดการที่ชัดเจน และสินค้า Legacy จะมีการถูกตรวจสอบคุณภาพในทุกๆล็อต Legacy ได้จัดงานแสดงสินค้าที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังใจกลางกรุงเทพ เซ็นทรัลเวิลด์ เพื่อแสดงถึงศักยภาพของบริษัท รวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับนักธุรกิจและคนทั่วไปในวงกว้าง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักธุรกิจและผู้บริโภคของ Legacy Legacy ได้ขยายสาขาไปอย่างรวดเร็ว ไปยังจุดสำคัญต่างๆ เช่น สาขาทองหล่อ สาขาสาทร สาขารังสิต สาขารามคำแหง สาขาเชียงใหม่ หาดใหญ่ และอีกหลายจังหวัดในเมืองไทย รวมถึงสาขาต่างประเทศ ประเทศเมียนมา และสปป.ลาว เพื่อตอบโจทย์กับความต้องการของเครือข่ายขนาดใหญ่ Legacy จึงมีสินค้ามากมายหลากหลายหมวด หมวดอาหารเสริม ออไลซ่า น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวผสมโคเอนไซม์ คิว เท็น คุณภาพสูง สุดยอดอาหารเสริมสามัญประจำบ้าน ยืนยันด้วยยอดขายปีแรกเกือบ สามร้อย ล้านบาท และอาหารเสริมอีกมากมาย ที่จะตอบโจทย์กับคนที่รักสุขภาพตัวเองและคนในครอบครัว หมวดเครื่องสำอาง ตอบโจทย์กับทุกขั้นตอนการทำความสะอาดและดูแลผิวจากนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลมาแล้วในระดับโลก หมวดของใช้ภายในบ้าน หมวดของใช้ส่วนตัว Hybrid Partner ซื้อที่ร้านอื่นอาจจะซื้อสะดวกกว่า แต่ซื้อที่ Legacy คุณอาจจะซื้อแล้วคุณก็รวยกว่า นี่คือโอกาสที่คุณจะได้เป็นเจ้าของสินค้าแบรนด์ดังๆต่างๆมากมาย และได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษสำหรับนักธุรกิจ Legacy เท่านั้น และ Legacy เราจะมี partner มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยพลังเครือข่ายผู้บริโภคจำนวนมหาศาลที่เรามี มันจะน่าตื่นเต้นไหมล่ะครับ ที่ไม่ว่าเราจะซื้ออะไรก็ตาม เราก็จะได้คะแนนคำนวณกลับมาเป็นเงินมาหาเราได้ตลอดเวลา Hybrid X ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ที่ชอบธุรกิจออนไลน์กับกลุ่มตลาดสินค้ากระแสที่ให้อิสระเราในการจัดจำหน่ายไม่ว่าจะทางออนไลน์หรือวางขายหน้าร้านทำธุรกิจที่ไหนก็ได้ในมุมโลก ง่าย เร็ว เยอะ แผนธุรกิจ Legacy ที่ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ โบนัสค่าแนะนำ รายได้จากยอดบริโภคของคนที่เราแนะนำโดยตรง ลึกถึง ห้า ชั้น โบนัสทีมที่จ่ายมากถึง หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาทต่อเดือน โบนัส matching รายได้ที่เกิดจากการที่เราช่วยเหลือคนที่เราชวนมาให้ประสบความสำเร็จ เปิดประสบการณ์ชีวิตสู่โลกกว้างกับ Legacy ที่การท่องเที่ยวและการดูแลแบบ วี ไอ พี ฟรีๆตลอดชีวิต ซึ่งในหนึ่งปีจะมีทริปเอเชีย สามถึงสี่ ทริป แบบนี้เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาทำธุรกิจเพียงแค่ สี่ถึงหก เดือนก็สามารถไปได้แล้วครับ และทริปยุโรปแบบสุดหรูสำหรับนักธุรกิจระดับ Ruby Director และสูงขึ้นไป ปีละหนึ่งทริป Legacy เหมาะมากสำหรับผู้ที่ชอบท่องเที่ยวรอบโลกแบบฟรีๆ กลุ่ม Life ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีคนประสบความสำเร็จหลากหลายมาก ทั้งนักศึกษา พนักงานประจำ ผู้บริหารระดับสูง เจ้าของกิจการขนาดเล็ก รวมไปถึงคนระดับ high profile และเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ ขอแค่ตั้งใจ ใครๆก็สำเร็จได้ กลุ่ม Life ได้ผลิตผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้อย่างมากมาย จากรายได้หลายๆหมื่น จนถึงแสน และหลายๆแสน จนไปถึงเข็มระดับคราว ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัท Legacy ผมเชื่อว่า Legacy คือโอกาสที่น่าสนใจมากๆครับ อยากให้เพื่อนๆลองมีโอกาสได้พูดคุยข้อมูลของ Legacy เพิ่มเติม หรือลองเข้าบรรยากาศรับฟังข้อมูลดูนะครับ Life เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มองค์กร clovergroup กลุ่มองค์กรธุรกิจที่สร้างความสำเร็จให้กับผู้คนมาแล้วเกือบ สิบ ปี และเราพร้อมแล้วที่จะส่งต่อความโชคดีให้กับผู้คนต่อไป หวังว่าเราคงมีโอกาสได้พบกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ Legacy และครอบครัว Life